เนี่ยครับน้ำมันเครื่อง พอเราถอดกรองอากาศออกเนี่ยครับ เยิ้มเต็ม ตัวเนี่ยเลยครับเนี่ย ครับน้ำมันเครื่องเยิ้มเต็มเลย เนี่ยครับให้เพื่อนๆเห็นแล้วก็เยิ้มลงมานี่ เลอะไปหมดเลยครับเนี่ย แล้วก็เยิ้มเต็มฝาตัวเนี้ยครับผม เนี่ย ถ้าเราสตาร์ทเครื่องหรือเครื่องติดเนี่ยควันขาวก็จะออกเนี่ยเต็มนี่เลยผมก็จะมาอธิบายครับว่าควันขาวเขามาออกที่กรองอากาศได้อย่างไร อันนี้คือผมถ่ายจากด้านหลังของกรองอากาศนะครับ เพราะว่าท่อเส้นนี้ถ้ามองถ่ายจากด้านหน้ามันจะมองไม่เห็น เนี่ยครับ ควันขาวเข้ามาจากท่อเส้นนี้ครับท่อเส้นนี้เขาที่ปลายสายฝั่งนู้นนะครับผมที่มาจากด้านนู้นน่ะ คือเข้ามาจากฝาครอบวาล์ว เขาทำหน้าที่แค่เป็นท่อหายใจของไอน้ำมันเครื่อง แล้วก็มาต่อเข้ากรองอากาศตรงนี้ แล้วก็ให้เป็นท่อหายใจเฉยๆไม่ได้มีอะไร แต่ที่เขาผิดปกติก็คือ เขาดันมีน้ำมันเครื่องขึ้นมาด้วยพอน้ำมันเครื่องขึ้นมาปุ๊บ ก็มาเข้าที่กรองอากาศด้านใน พอเข้าที่กรองอากาศด้านในปุ๊บก็ทำให้ผ้ากรองอากาศนี้เปียกชื้นน้ำมันและน้ำมันก็เอ่อที่กรองอากาศด้านใน พอเอ่อ แล้วก็ไปเปียกกระดาษ แล้วก็ทำให้กระดาษนี้ชื้น พอกระดาษชื้น ท่อเส้นใหญ่เนี่ยก็ทำหน้าที่ดูดอากาศเข้าไป ด้านในเนี่ยเขาก็ดูดไม่สะดวกอากาศเข้าไม่สะดวกท่อเส้นใหญ่นะครับทีนี้มาท่อเส้นใหญ่ พออากาศที่เขาดูด จากด้านหน้าเนี่ยไม่สะดวก มันก็มีปัญหาเกี่ยวกับการรถเบาคันเร่งแล้วดับหรือสตาร์ทไม่ติด พูดง่ายๆให้เปรียบเสมือนให้จินตนาการว่ากรองอากาศตันนั่นแหละครับ เพราะว่าพอกรองอากาศตันรถมันก็สตาร์ทไม่ติดหรือ เบาคันเร่งแล้วก็ดับ แล้วก็ทำให้น้ำมันเครื่องข้างใน แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือน้ำมันเครื่องหายเพราะน้ำมันเครื่องเขาขึ้นมาตามนี้ ผมก็เลยคิดวิเคราะห์ว่าที่น้ำมันเครื่องเข้ามาได้เนี่ย น้ำมันเครื่องเขาขึ้นมาเลี้ยง เขามาตามเสาของ บ่าวาล์วครับผมเขาจะมีเสาน้ำมันเขาก็จะขึ้นมาแต่ เมื่อเขาขึ้นมาเขาก็ต้องวนกลับไปอีกเสา แต่ผมสันนิษฐานว่า เขาอาจจะตัน ทางกลับตัน ทางมาได้แต่ทางกลับตันมันก็เลยมากับท่อไอหายใจเนี่ยครับ ผมก็เลยจะมารื้อ พวกฝาสูบฝาวาล์วเพื่อดูว่าตรงไหนส่วนไหนเข้าตัน ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นเลยว่าอาการของน้ำมันเครื่องเขา เป็นควันขาวแล้วออกตรงกรองอากาศเนี่ยเขาเป็นยังไงอันนี้ผมก็ได้ถอดฝาครอบออกแล้วก็เอากรองอากาศออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้เห็นกันเลยให้เพื่อนๆสังเกตนะครับแต่ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยเขาจะมองเห็นไหม เดี๋ยวเพื่อนๆลองสังเกตนะครับเขาจะเป็นเหมือนไอออกจากตรงนี้เป็นไอควันขาวนั่นก็คือน้ำมันเครื่องอะไรครับทั้งที่เราก็ไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องเกิน เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเอาแบบกล้องจี้ใกล้ๆเลยเนี่ยแหละครับควันขาว เราใช้ไปใช้ไปเรื่อยๆน้ำมันเครื่องเขาก็หายเนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละครับคือควันขาวที่ออกจากกรองอากาศพอเขาออกมาเยอะๆเขาก็มาชื้นตรงผ้ากรองอากาศ พอชื้นเยอะจัดอากาศเขาเข้าไม่ได้ รถเวลาเราเบาก็ดับ จนอาการหนักขึ้นเรื่อยๆจนสตาร์ทไม่ติดครับ นี่แหละครับสาเหตุที่ ผมจะมารื้อพวกเสื้อสูบฝาสูบดูพวกวาล์วพวกไอดีไอเสียว่ามันเกิดจากอะไร ทำไมน้ำมันเครื่องถึงขึ้นกรองอากาศทั้งที่ ผมก็ไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องเกิน โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อฝาสูบเสื้อสูบกันเลย แล้วพอตอนเราใส่กรองอากาศอ่ะ พอเขาออกไม่ได้เขาก็ จะติดอยู่กับผ้ากรองอากาศตรงเนี้ย พอติดอยู่เยอะๆมากๆเข้า รถมันก็สตาร์ทไม่ติดหรือเวลาวิ่งอ่ะมันก็ไม่มีกำลังจนหนักเข้าคือสตาร์ทไม่ติดเลย เนี่ยแหละครับสาเหตุที่ผมต้องถอดกรองอากาศแล้วใช้รถไปก่อน สำหรับ EP ที่ 1 ผมก็จะจบแค่นี้ครับ EP ที่ 2 ผมจะทำเกี่ยวกับการรื้อชุดบนเสื้อสูบฝาสูบยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ